ค่ะ วันนี้นะคะที่ดินโคราชพุชฌาค่ะพามาแปลงที่อยู่ตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นโฉนดค่ะ สามร้อยแปดสิบห้า ตารางวา ราคา หกแสนห้าหมื่น บาทเองค่ะ ตรงนี้นะคะเริ่มจากสี่แยกอวยชัยไปเส้นสีคิ้วนะคะ เสร็จแล้วอยู่ซ้ายมือค่ะ ตรงสำเนียงไหมไทยเป็นอาคารนะคะ ให้ท่านเลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ ตรงนี้จะเป็นสามแยกนะคะ ให้เราไปซ้ายสุดมุมซ้ายสุดนะคะ อ่า ตรงนี้ลักษณะจะเป็นถนนลาดยางค่ะ อ่า เข้าไปเรื่อยๆจะเป็นถนนลาดยาง แล้วก็ อ่า ถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็ถนนหน้าที่เป็นที่ดินแค่ สามสิบ เมตรเองนะคะ มาถึงตรงนี้ค่ะ อ่า หมู่บ้านชุมชนทหารบกนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ อันนี้เป็น อ่า ที่ อ่า มองจากภาพข้างบนเราก็จะเห็นบริบททั้งหมดของ อ่า ของบริเวณหมู่บ้านชุมชนทหารบกนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ให้ผมชมภาพจริงค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นของจริงบรรยากาศจริงนะคะ บรรยากาศจะเป็น อ่า ค่อนข้างร่มรื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหมู่บ้านปะปาย มีบ้านอยู่เป็น อ่า ช่วงๆค่ะ บ้านที่อยู่แถวนี้ก็จะเป็นลักษณะของบ้านหลังใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าตรงไหนที่เป็นชุมชนก็จะเป็นชุมชนที่ อ่า บ้านน่าอยู่นะคะ ส่วนใหญ่บ้านแถวนี้จะเป็นบ้านน่าอยู่ สังเกตว่าน่าจะเป็นประมาณว่าบ้านที่ข้าราชการเกษียณซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ อ่า บาง บางที่ก็จะเข้าไปทางขวาทางซ้ายบ้างในลักษณะของบ้านนะคะ ก็ อ่า ส่วนใหญ่บ้านน่าอยู่นะคะ <laughs> บ้านแถวนี้น่าอยู่หลังใหญ่ นะคะ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาถึงเลยนะคะ แล้วก็ อ่า มีรถถนนนะคะ ก็มีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ เข้ามาไม่ลึกนะคะ วิ่งประมาณ ห้า นาทีก็ถึงจากถนน อ่า เส้น เส้นสองสี่นะคะ ก็เข้ามาประมาณ ห้า นาทีก็ถึง ถ้าเป็นรถวิ่งนะคะ จับเวลาถนนดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะถึงที่ดินแล้วค่ะ เราเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ เลี้ยวขวาตรงนี้ก็ถึงที่ดินค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน อ่า ทหารเหมือนกันนะคะ บ้านพัก อ่า บ้านเกษียณนะคะ ท่านทหารเกษียณท่านก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำมีไฟ ดินดีน้ำดีมากเลยนะคะ เพราะว่าตรงด้านซ้ายมือจะเป็น อ่า สวน ผัก นะคะ ผักงามมาก ปลูกผักอะไรก็ขึ้น มะนาวก็มีนะคะ ตรงนี้เหมาะกับน่าอยู่ค่ะ เหมาะกับทำบ้านพักอาศัยมากๆนะคะ พื้นที่ สามร้อยแปดสิบห้า ตารางวาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ถนนมีตัดผ่านทั้งหมดนะคะ อันนี้หน้าบ้านนะคะ อันนี้ถนนกว้าง แปด เมตร เดินประมาณ สามสิบ เมตร ก็ถึงที่ดิน ที่ดินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าสนใจ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด ศูนย์ ห้า สาม แปด ที่ดินโคราชพุชฌาค่ะ แถวนี้เรามีหมุดให้หมดเลยนะคะ นะคะ รั้วติดกันกับ รั้วติดกับบ้านผู้พันค่ะ สวยมากเลยนะคะ น่าอยู่จริงๆ บรรยากาศดี